สวัสดีครับผมบรรจง ฉุบพิมายครับวันนี้อยู่ที่สถานทูตไทยที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียครับ มาทำไมครับวันนี้มาเพื่อมายื่นเอกสารรับรอง การสอบประวัติอาชญากรรมของคนงานของเราที่จะยื่น Work Permit ไปทำงานที่ประเทศโครเอเชียนะครับถามว่าทำไมต้องไปที่โครเอเชียครับเพราะว่าค่าแรงดีนายจ้างมีที่พักให้อยู่ฟรีมีอาหารให้ฟรีสามเวลาที่สำคัญที่สุด นี่คือโครงการในฝันนะครับที่ ผมไม่เรียกเก็บค่าหัวจากคนงานคนงานไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อจะไปทำงานนี้สิ่งที่ผมอยากเห็นก็คือให้นายจ้างนะครับให้เขา เห็นความสำคัญของแรงงานไทยและในอันที่จะจ้างให้กับเราเนี่ยจัดหาคนแล้วส่งคนมาให้เขาโดยไม่มาเบียดเบียน คนงานนะโดยไม่ไปเก็บเงินคนงานเป็นค่าหัวคนงานก็ไม่ต้องไปกู้เงินนี่คือความตั้งใจที่จะทำครับ สนใจงานดีๆแบบนี้อย่าลืมครับติดตามที่ เพจ Facebook ของผมบรรจง ฉุบพิมายนะครับหรือที่ YouTube บรรจง ฉุบพิมายหรือ จะสแกนเข้าไปเป็นสมาชิกที่ คิว อาร์ Code ข้างๆนี้นะครับที่ไลน์กลุ่มแล้วเราไปด้วยกันครับสวัสดีครับ
This is B J from Thailand. If you're thinking about to get skill for your projects, think about get skill from Thailand. Talk to me and I'm working for you as your team uh, member. Think about get skill from Thailand. Think about Boss Delight Manpower. Think about to test trade the skill to qualify people for your projects. Think about K T C Skill Testing Center. Call me at any time, twenty-four seven. Call me directly zero zero six six eight nine zero five three two two five five. Think about skill. Think about skill from Thailand. A thirty year in business, we can guarantee that we can select the best candidate for your project need. Think about welder. Think of Thai welder to finish your projects on time. ทำงานต่างประเทศอย่างมีศักดิ์ศรี ไม่มียาเสพติด ไม่เล่นการพนัน ไม่ดื่มเหล้าเมาขาดงาน ไม่เที่ยวราตรี ทำบัญชีครัวเรือน เลือกคบเพื่อนดี มีรวย แน่นอน